พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงสุดท้ายของรายการ World Cup 2022 mania นะครับ ก็วิเคราะห์วิจารณ์กลุ่ม A B C D E F ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม G กับ H บ้างนะครับสองกลุ่มสุดท้าย นะครับ แล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่า แข่งไปแค่นัดเดียวนะ ของสองกลุ่มนี้ นะครับ ก็คืนนี้ต้องมีเตะกันอีก ระหว่างเกาหลีใต้กับกาหน้า นะครับ ในกลุ่มH แล้วรวมถึงโปรตุเกสอุรุกวัยคู่บิ๊กแมตช์ด้วยนะครับประจำค่ำคืนวันนี้ นะครับ แล้วก็คู่เย็นๆ5 โมงเย็นก็เป็นแคเมรูนกับเซอร์เบีย หมอผีแคเมรูนเจอกับเซอร์เบีย หรือยูโกสลาเวียเก่าเนี่ยนะครับ ก็ รวมถึงบราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเตะกันในเวลา5 ทุ่มด้วยนะครับ ก็กลุ่ม G นะครับ อันนี้กลุ่ม G กับกลุ่ม S ใครเตะก่อนนะนัดสุดท้าย ซึ่งพูดตรงว่า แนวโน้มของ กลุ่ม G กลุ่ม S เนี่ยเดายากมากๆ เพราะว่ายังไม่เตะนัดที่2กันเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมวิเคราะห์ล่วงหน้าเลย โอ้โหเหมือนกับว่ามองการไกล <laughs> มองล่วงหน้าเลย นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ นัดสุดท้ายอ่ะ ใครเตะก่อนนะเอากลุ่ม H เตะก่อนด้วยนะ คือแบบกลุ่มโปรตุเกสได้ชี้ชะตาก่อนนะครับ แล้วทางบราซิลจะรู้แหละใครที่1ที่2ใช่ไหม ใช่ก็คือ นัดที่จะถึงเนี้ยเกาหลีใต้เจอกาหน้าโปรตุเกสเจออุรุกวัยเนี่ย ได้วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วใน EP 2นะครับ ไปดูกันได้นะครับ ส่วน EP เนี้ยเราจะพูดถึงเกมสุดท้าย ก็คือกาหน้าเจออุรุกวัย มันก็เคยมีความหลัง เพราะว่าเกมนั้นหลุยส์ ซัวเรสไปทำแฮนด์บอล ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็น ทำเนียนเป็นโกอ่ะเป็นกองหน้าแต่ไปปัดบอลทิ้งเหมือนเป็นโกเลยโกหลุดตำแหน่งไปแล้วแต่ว่าลูกกำลังจะเข้าประตูแล้วหลุยส์ ซัวเรสไปปัดออก เป็นเสียจุดโทษแล้วกาหน้ายิงจุดโทษไม่เข้า ทำให้อุรุกวัยผ่านเข้ารอบไปได้ นั่นเองนะครับ นั่นแหละ นานมาแล้วแต่ก็เกาหลีใต้กับโปรตุเกสนี่ย้อนไป20 ปีที่แล้ว เมื่อรอบแบ่งกลุ่ม ตอนนั้นที่โปรตุเกสอยู่กับเกาหลีใต้และมี สหรัฐอเมริกาแล้วก็โปแลนด์ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆว่าในสุดท้ายแย่งเข้ารอบ หลายทีม เกาหลีใต้มี4คะแนนสหรัฐอเมริกามี4คะแนน โปรตุเกสมี3คะแนนโปแลนด์ไม่มีคะแนนโปแลนด์ตกรอบไปแล้วตอนนั้นแล้วโปแลนด์เจอสหรัฐอเมริกาโปแลนด์ชนะสหรัฐอเมริกาไป3-1สหรัฐอเมริกาอยู่ที่4คะแนนเท่าเดิมถ้าโปรตุเกสชนะเกาหลีใต้ได้โปรตุเกสจะขึ้นมามี6คะแนนแล้วจะเคลียร์ ใครไม่ใครก็ใครตกรอบระหว่างเกาหลีกับสหรัฐ สรุปว่าโอเองอ่ะไปแพ้เกาหลีเหมือนโดนเกาหลีโกงด้วยแหละเห็นว่าแบบนิดๆอ่ะ ตอนนั้นอะไรโกเป็นวิกเตอร์บาย่าใช่ไหม โอ้โหนั่นแหละ สนุกเกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสไป1-0นะครับ ทำให้โปรตุเกสตกรอบครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วตกรอบตั้งแต่รอบเป็นกลุ่มเลย และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าโปรตุเกสเจอเกาหลีใต้แล้วโค้ชเกาหลีใต้ดันเป็นคนโปรตุเกส ก็คือเปาโลเบนโต นะครับโอ้โหแสบมากๆแล้วเจอเฟอร์นันโดซานโตสสนุกแน่นอน เขาเรียกว่า จะช่วยบ้านเกิดตัวเองหรือว่าจะช่วยทีมชาติที่คุมปัจจุบัน แล้วบอกสำหรับเปาโลเบนโตนะน่าจะคิดหนักไม่น้อยทีเดียวนะครับเกาหลีใต้เจอโปรตุเกสและเป็นเกมชี้ชะตาด้วยซึ่งไม่รู้ว่าพอถึงตอนนั้นแล้วอ่ะจะเป็นยังไงเพราะคืนนี้เจอกาน่าก่อนจะเจอโปรตุเกส นะครับและคริสเตียโนโรนัลโดจะแผงฤทธิ์ออกหรือไม่ นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับแต่บอกได้เลยว่าคืนนี้มันแน่นอนโปรตุเกสเจออุรุกวัย นะครับส่วนกาน่าอุรุกวัยพูดไปแล้วนะครับโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวรอดู เกมสุดท้ายกันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกที3 ธันวาคมนะครับวิเคราะห์มันหยดแน่นอน8ทีมสุดไม่ใช่8ทีม16ทีมสุดท้าย8เร็วไป16ก่อน คราวนี้มาดูกลุ่ม G กันบ้างนะครับกลุ่มสุดท้ายและที่เราจะทำการวิเคราะห์เพราะว่า แต่คือมันศุกร์ กลุ่ม S เตะก่อนนะครับเวลา 4 ทุ่มส่วนกลุ่ม G เตะเวลา 2:00 คือมันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์นะครับ มีใครเจอใครบ้างนะคืนนี้ เย็นยันดึกแคเมรูนเซอร์เบียบราซิลสวิตเพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายครับแคเมรูนเจอกับบราซิลโอ้โหหนักเลย ถ้าวันนี้ไม่ชนะเซอร์เบียนะหน้าหนักแน่นอนสำหรับแคเมรูนเพราะเจอบราซิล แล้วก็เซอร์เบียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสนุก แล้วก็ ลืมเตะกันลืมตายแน่นอนเซอร์เบียกับสวิตนะครับก็คู่นี้ไม่ใช่คู่นี้กลุ่มนี้ผมว่าดูไม่ยากคือบราซิลน่าจะที่1เพราะฉะนั้นใครที่2กลุ่ม S อ่ะเจอบราซิลรอบหน้าแน่นอน ไม่น่าพลิกล็อกเพราะว่าบราซิลยังถือว่าค่อนข้างจะเหนือกว่า3ทีมที่เหลือ แต่แคเมรูนเซอร์เบียสวิสสูสีมากๆ ใครจะเข้ารอบตามบราซิลไปเนี่ย เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนไม่เกินวันศุกร์ ไม่เกินวันเสาร์ไม่เกินวันเสาร์เนี่ยรู้แน่นอน นะครับก็ติดตามกันได้นะครับกับ World Cup 2022 mania เรามีการพูดคุยกันเรื่อยๆรวมถึงอาจจะมีคอนเทนต์สนุกๆเป็น หมีกับลุงป่วนบอลโลกนะครับ ก็คือเพื่อง่ายๆเราไปจับมือกับทางทีวีมึนๆนะครับมึนแน่ๆคือแบบไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงมันทำรายการแบบนี้ นะครับ <laughs> ทีวีมึนๆเงี้ยไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงที่มาทำรายการแบบนี้ แล้วก็ บอกได้เลยว่า มีอีกแน่นอนยังไม่หมดแน่นอนอะไรไงก็อย่าลืมติดตามกันนะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเค เจอกัน